สวัสดีครับ ผมดรจริยาจันปานนะครับเป็น Chief Innovation Officer และเป็นกรรมการบริหารของบริษัท ACIS Professional Center จำกัด นะครับก็จาก episode ที่แล้วนะครับที่เราพูดถึง เอ ไอ Security นะครับนะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในแง่ของ Service บ้างนะครับก็คือ concept ของ ITSM นะครับ ย่อมาจาก ไอ ที Service Management นะครับ ผมคิดว่า คนติดตาม ACIS เองไม่ว่าผ่านทาง Spotify นะครับ Podcast หรือแฟนเพจเนี่ยนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่น่าจะเป็น ไอ ที อยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไปในส่วนของเป็น Network นะครับ Infrastructure นะครับมาทีมแอปบ้างนะครับนะหรือทีม Security นะครับแต่ทุกอันเนี่ยนะที่ที่เมื่อกี้ผมพูดถึง pillar ของของ ไอ ที เนี่ยก็ทุกคนก็ก็ต้องมองเป็น Service อยู่อยู่ดีนะครับนะเพราะไม่ว่า Security เองมันก็เป็น Service แบบหนึ่งนะครับที่ ทีม Cyber Security ขององค์กรหรือทีม Network เนี่ยก็ต้องเป็นคนให้บริการนะครับ User ในองค์กร นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นองค์กรที่เราต้องไปเซิร์ฟนะครับ Service ภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับที่อยู่ปลายทางนะครับพวก Telesales พวกอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น Service แบบหนึ่งนะครับที่ที่ทางเราต้องดูแล นะครับนะดังนั้น concept นะครับ องค์กรที่เอาเอา ITSM มาใช้เนี่ยจริงๆมันมันมีหลาย framework ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเล่านะครับบางบางตัวนะครับเพราะถ้าเกิดเล่าเล่าหมดนี่น่าจะใช้เวลานาน นะครับนะ เอ่อ ITSM เนี่ยจริงๆหลายๆท่านน่าน่า อาจจะมีความเข้าใจผิดบางอย่างนะครับว่าเอ้ยมันเป็นกระบวนการเป็น policy เป็น process อย่างเดียวหรือเปล่านะครับจริงๆมันก็คือ ก็คือ concept พี พี ที เหมือนกันนะครับนะเพราะ พี พี ที มันคือ concept ที่ค่อนข้าง มันสามารถ adapt นะครับได้ได้หลายนะครับมุมมองนะครับนะ process ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ ITSM มัน efficient นะครับนะแต่อย่าลืมว่าคนก็ต้องมีการปฏิบัติตามกระบวนการด้วยเหมือนกันหรือมีความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่อง concept พวกนี้ นะครับเราจะเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะครับนะที่ทำให้ ITSM นี่มันมีความ automate มากขึ้นนะครับสามารถวัดผล ได้อย่างรวดเร็วนะครับนะเป็นไปตามที่ business นะครับ drive นะครับคือ มันมี concept หนึ่งนะครับก็คือเขาบอกว่า ไอ ที เนี่ยคือ support business นะครับนะแต่จริงๆแล้วคือเดี๋ยวนี้มุมมองมันจะเปลี่ยนไปนะครับจะเปลี่ยนไปในมุมที่ ไอ ที หรือตัว business เองเนี่ยมันควรจะก้าวไปด้วยกันนะครับนะ อย่างที่เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนะครับจริงๆ framework ในแง่ของ ITSM เนี่ยมีอยู่หลาย หลายตัวด้วยกันนะครับนะตัวที่ฮิตเลยก็คือ ไอ ที โฟร์ นะครับ ไอ ที ก็คือย่อมาจาก ไอ ที Infrastructure Library นะครับ ก็เป็น best practice นะครับนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที Service เนี่ยซึ่งผมคิดว่าน่าจะ ranking เบอร์ต้นๆละนะครับนะที่เขานิยมเอามานะครับ implement หรือใช้งานในองค์กรนะครับนะแต่จริงก็มี framework ตัวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ITSM อย่าง COBIT นะก็คือในในในเนื้อหา COBIT ก็จะมีการพูดถึงนะครับการดูแลบริหารจัดการ ไอ ที ให้มีความสอดคล้องกับธุรกิจ นะครับนะเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดในแง่ของการการเอา ไอ ที เข้ามาใช้ นะครับหรือในแง่ของ ไอ เอส โอ นะครับเบอร์หนึ่งก็คือ สองหมื่น นะครับนะฮะก็เป็น เป็นมาตรฐานละนะครับก็สามารถขอ Certify ได้นะครับอย่างของ ACIS เองเราก็ Certify ไอ เอส โอ เบอร์นี้อยู่นะครับในองค์กรเรา นะครับหรือตัว TOGAF นะครับ TOGAF คือย่อมาจาก นะครับ The Open Group นะครับ Architecture Framework นะครับก็เป็น Framework อันนึงนะครับที่ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับพวกการ Design Planning Implement นะครับแล้วก็ Governance นะครับนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้าง ไอ ที ขององค์กรนะครับ แต่วันนี้อย่างที่เรียนก็คือเราเราคงมาโฟกัสนะครับนะในส่วน best practice หรือ framework ที่ค่อนข้างเป็นที่นิยม นะครับก็คือ ไอ ที โฟร์ นะครับ ไอ ที โฟร์ เนี่ยนะครับก็ จะมีประกอบด้วยสองส่วนหลักๆนะครับอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่า four dimension model นะครับ คอนเซปต์อันนี้มันคือมันจะพูดถึงอะไรนะครับมันจะพูดถึง organization and people นะครับคือตัวคนเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ตัว organization นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นในมุมของ environment factor นะครับหรือ political factor เองก็ตามนะครับ รวมไปถึงข้อมูลและเทคโนโลยีนะครับที่เราจะเอามาสนับสนุนภายในองค์กรนะครับนะฮะ พวก information and technology ต่างๆนะครับนะฮะซึ่งเราก็คงต้องมาดูนะครับทั้งในมุมที่การลงทุนมันควรต้องต้องสเกลได้นะครับนะฮะ อีกอันนึงนะครับตัวที่สามก็คือ คู่ค้าร่วมและผู้ผลิตนะครับพวก partner หรือ supplier นะครับนะฮะ นะกลุ่มนี้ก็ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการที่เราจะ deliver value ออกไป นะครับนะซึ่งอันนี้เราก็ต้องมีกระบวนการว่าพวก legal factor มาควบคุมนะครับนะ นะแล้วก็ สุดท้ายก็คือ value stream นะ and process นะครับคืออ่าเป็นคุณค่านะครับในการ deliver แล้วก็กระบวนการทำงานนะครับนะซึ่งอันนี้แหละมันคือประกอบร่างเป็นเขาเรียก four dimension model นะครับนะฮะ อีกอันนึงที่เป็นองค์ประกอบนะที่สำคัญมากคือ เอส วี เอส นะครับก็คือ Service Value System นะครับ พวกนี้มันพูดถึงอะไรมันคือองค์ประกอบหรือกิจกรรมทั้งหมดขององค์กรที่ทำงานร่วมกัน นะครับเพื่อสามารถสร้างคุณค่านะครับนะฮะ นะ โดย detail เนี่ยมันจะประกอบด้วยประมาณ ห้า ส่วนหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น guiding principle นะครับก็คือแนวทางหรือหลักการ นะครับมี การบริหารจัดการองค์กรที่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับมีตัววัดผลได้เป็นอย่างดี นะครับนะฮะ มีในแง่ของ Service Value Chain นะครับนะฮะมีตัว practice นะครับนะอันนี้คือตัว ไอ ที ละนะครับแล้วก็พวกการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ กับ continuous นะครับ improvement นะครับนะซึ่งพวกนี้ก็คือเป็นส่วน หลักที่ นะครับเอามาเซิร์ฟนะครับเพื่อให้องค์กรเนี่ยมี service value นะครับที่ดีนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วสร้าง กระบวนการนะครับแล้ววัดผลได้ได้ อะไรนะครับผมใช้คำว่าได้ efficient ละกัน นะครับนะนั้น สองส่วนหลักเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่เราต้อง เอ่อเอามาพิจารณานะครับนะเพื่อมา รวมกันและประกอบร่างให้ องค์กรของเรามีความบูรณาการมากขึ้นในแง่ของ ไอ ที Service นะครับนะเพราะอย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันนะครับในแง่ของ business ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นการ support นะครับหรือในแง่ของที่เราจะเอาเทคโนโลยีหรือ framework เข้ามาใช้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ องค์กรเรามีความแตกต่างมากขึ้นนะครับนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังนะครับซึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ ITSM มันมี มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือ เรื่องเทคโนโลยีนะครับคือการเอาเครื่องมือ นะครับเอามาใช้นะครับไม่ว่าเราจะมาใช้ในมุมของการทำพวก Service Desk เองนะครับการทำ Change Management นะครับ Configuration Management หรือการบริหารจัดการ Supplier นะครับจะเห็นว่าจริงๆ tool พวกนี้นะครับมันก็จะสอดคล้องกับสององค์ประกอบ นะครับเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นไป นะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องมือเรื่อง ITSM อยู่เยอะมากนะครับมีหลายยี่ห้อมากเลย นะครับแต่จากประสบการณ์ที่ที่ ACIS เอ่อ ให้คำปรึกษากับกับหลายๆองค์กรทั้งนะครับขนาดที่ sizing เล็กนะครับหรือกลางหรือแม้แต่เป็นลักษณะเป็น enterprise firm เนี่ยนะครับก็จะมี pain point ที่ค่อนข้างตรงกันนะครับอย่างหนึ่งว่า ในมุมของ ไอ ที เนี่ยนะถ้าไม่มีเครื่องมือเอามาช่วยนะครับทีมงานเลยเนี่ยนะครับนะมันก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันทำให้กระบวนการเราไหลลื่นไปได้ดีเนี่ยก็คือเรื่องพวกนี้แหละนะครับว่า เอ่อเทคโนโลยีอันไหนที่คิดว่าน่าจะมาเซิร์ฟบ้างนะครับซึ่งหลักๆก็คือกลุ่มพวก Service Desk เนี่ยแหละ นะครับนะฮะเราก็เลยเอาประสบการณ์ที่ว่าเนี่ยนะครับมาพัฒนาระบบงานชื่อ Serve Pro นะครับซึ่งเป็น Product ที่ ACIS เนี่ยเป็นเป็นผู้พัฒนาขึ้นมานะครับนะฮะซึ่งก็จะสอดคล้องกับ นะ process ไอ ที เมื่อกี้ที่ผมว่าเลยนะครับไม่ว่าจะการการทำพวก Ticket นะครับ Management นะครับมี process เรื่องการบริหารจัดการ Change นะครับ Problem นะครับนะมีการดูแล นะครับหรือบริหารจัดการ Supplier นะครับนะมี knowledge base นะครับ Management ที่เราสามารถแชร์ความรู้นะครับนะฮะภายในองค์กรที่เป็นแหล่งที่เราเอาสามารถเอามา adapt ใช้ได้นะครับเพื่อตอบโจทย์ เอส แอล เอ นะครับนะ ที่เราจะ deliver ให้กับทางผู้ใช้งานทั้งภายนอกและภายใน นะครับนะ ทั้งหลายที่ที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งในส่วนของ framework เองก็ตามนะครับหรือเครื่องมือนะครับก็ ถ้าสนใจนะครับ service ของ ACIS ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเพราะ ของเราเรามีอย่างครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการ training เรื่อง ไอ ที ไอ แอล นะครับหรือ ไอ เอส โอ สองหมื่น หรือแม้แต่โควิด นะที่ relate กับ ITSM นะครับมีนะครับการให้คำปรึกษานะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นการวัด maturity level นะครับของ ไอ ที ไอ แอล นะครับหรือถึงขั้นที่จะขอ certify ไอ เอส โอ สองหมื่น นะครับ เราก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้ท่านได้นะครับรวมไปถึงในแง่ของเครื่องมือหรือซอฟต์แวร์ที่เอามาช่วยบริหารจัดการดังกล่าว นะครับเราก็มี ServPro มาช่วยท่านได้เหมือนกันนะครับก็ถ้าสนใจนับ service ไหนนะครับนะก็สามารถติดต่อนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ACIS เองหรือในแฟนแฟนเพจเองนะครับก็ inbox เข้ามาได้เลย นะครับนะ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับในแง่ของ ITSM นะครับ นะฝากติดตามนะครับ episode ถัดไปของทาง ACIS ด้วยครับ ขอบคุณครับ